สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้นะฮะเรามา ถอนเงินนะฮะถอนเงินนะครับ ก็มีหลายคนนะฮะที่ไม่เข้าใจการถอนเงินนะฮะ ก็ผมเคยบอกคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า ถอนเงินมาถอนที่เพจของผมได้เลยนะครับ ก็ มีหลายคนนะที่ไม่เข้าใจนะฮะแล้วก็มาถามในเพจนะฮะว่าถอนยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอธิบายตรงนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนยังไม่เข้าใจนะฮะก็ สามารถที่จะไปดู คลิปก่อนหน้านี้นะฮะหรือว่าฟังคลิปนี้ก็ได้นะครับ สามารถที่จะถอนในเพจของผมได้นะฮะทุกคนไม่ใช่ ไปถอนใน แม่ค้านะฮะแม่ค้าหรือว่า เป็นตัวแทนนะครับ ถอนที่เพจของผมได้เลยนะฮะก็ ถ้าใครนะฮะทักมาหรือว่า จะถอนเงินนะฮะจะมีทีมงานนะฮะทีมงานคอยตอบอยู่นะครับ ก็ เรทของผมนะฮะก็ประมาณ สูงสุดนะประมาณ ไม่เกิน100 บาทนะทุกคนนะครับ ก็ มีน้องๆหลายคนนะเข้ามาถามว่า เราสามารถถอนได้วันละกี่ครั้งนะฮะ เราสามารถถอนวันละครั้งเดียวนะครับทุกคน นะครับ ก็ ผม รับ การถอนนะฮะ การถอนนี้จะ มีสปอนเซอร์นะฮะเป็นสปอนเซอร์นะฮะก็เราจะ ผมนะฮะผมจะมีสปอนเซอร์แล้วก็ ให้ทุกคนเล่นเกมแล้วก็มาถอนที่ผมนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะทุกคนอย่าลืมมาถอนที่เพจของผมนะฮะไม่ใช่ไปถอนที่แม่ค้า เหมือนคลิปก่อนๆนะฮะคลิปก่อนก็ ถอนที่แม่ค้านะฮะแต่ว่าเราสามารถถอนที่แม่ค้าได้นะครับ ถ้าใครสะดวกถอนที่แม่ค้าก็ถอนได้นะฮะหรือว่าสะดวกมาถอนที่ ผมก็สามารถที่จะถอนได้นะครับทุกคนไม่มีปัญหาครับ ก็ คลิปนี้นะฮะมาบอกประมาณนี้นะฮะก็ ถ้ายังไม่เข้าใจอีกนะฮะก็สามารถที่ทักมาได้นะฮะทักมาปรึกษาก่อนนะฮะปรึกษาก่อนก็ได้นะครับ ปรึกษาก่อนค่อย ถอนหรือว่าว่ากันใหม่ก็ได้นะฮะทุกคน วิธีการถอนที่ผม เล่าไปนะฮะก็ เราแคปหน้าจอเหมือนประมาณนี้นะฮะถ้าผมวิ่งได้เก็บเหรียญได้700ใช่ไหมครับก็ อันนี้ยังแลกตังค์ไม่ได้นะยังไม่ถึงหลักเกณฑ์ที่เราสามารถที่จะแลกได้นะครับถ้าถึงหลักเกณฑ์ของ ทางเรานะฮะก็ สามารถที่จะแลกได้นะครับแต่ว่าของผมคือ700คือมันยังน้อยไปนะครับทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราจะแลกนะฮะเราก็แคปหน้าจอไปนะครับ แคป ปุ๊บนะฮะแล้วก็ เราเอาหลักฐานนี้นะครับไปยืนยันการถอนเงินเราเอาไปถอนเงินได้เลยนะฮะ ก็ ถ้าใครโปรนะฮะถ้าใครโปรหรือว่า โกงนะเราจะไม่จ่ายให้นะฮะถ้าแบบนั้นคือ ไม่เอานะฮะคือว่าสปอนเซอร์เขาอยากให้เราสนับสนุนไม่ใช่การโปรอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน นะครับก็เข้าใจกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะฮะก็มาอธิบายประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะต่อไปคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไปเล่นเว็บไซต์กันนะฮะ มีเว็บไซต์ตัวใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวคลิปหน้าต่อจาก นี้นะฮะเดี๋ยวพาไปเล่นเว็บไซต์ทำเงินกันนะครับ ก็คลิปนี้นะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ ก็ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะก็กด Subscribe นะฮะให้ผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะก็ คลิปนี้นะฮะขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนนะครับ